ค่ะ น้องชอบออกมาอยู่ธรรมชาติ นี่ไง ร่มเงาน้อง อรุณสวัสดิ์จ้า วันนี้ป้อมมาปล่อยไว้แต่เช้าแล้ว ให้อาหารไว้ด้วย คือ ผักขม พอยอมแน่บ่เห็นทุเรียน ต้นที่เท่าไหร่นี่ ขอเข้าบ้านหน่อยนะคะ เปิดยากอยู่เหมือนกัน อรุณสวัสดิ์ค่ะ หงอนสวยจังเลย สีสดใส มีใครจะคุยด้วย ขอเข้าไปหน่อยนะคะ ค่ะ 60 ตัวเหลือ 59 น้องมาต้อนรับ บรรยากาศโดยรอบ เมื่อวานฝนตกทั้งวัน ตรงนี้ยังเปียก อาหารน้องเหลือเยอะ ค่ะ น้องยังออกไข่อยู่ น้องยังไม่พร้อมให้เก็บ น้องเพิ่งออกตอนเช้านี่เอง เริ่มโตแล้ว ค่ะ น้องก็จะซ่อนไข่ไว้ด้วยเหมือนกัน ไข่น้องเริ่มโตแล้ว ฮะ ว่าไงคะ ค่ะ ยังผสมอยู่ ไข่ใหญ่ไข่เล็ก อุ้ย น้องดีดออกมาทำไมล่ะ น้องจะหาที่ไข่ น้องจะหาที่ไข่ ค่ะ น้องบอกว่ามากวนน้องทำไม ขอดูหน่อยนะคะ ไข่ใหญ่แล้วขอบคุณค่ะ น้องบอกอย่ากวนอย่ากวนขอสงบสงบ น้องกำลัง ช่วงเช้าเขาไม่ให้กวน ปลาในทุ่งนานะคะ ตะเพียนทอง ปลานิลปลาทับทิม ทุ่งนาของเรา นี่ไง ทุ่งนา ตาให้ข้างบนสระหัวใจ ตากำลังจะให้ปลาสระหัวใจ นี่ค่ะ 93 ปีแล้ว
ติดอันดับจังหวัดที่มีนักเรียนมากที่สุดประจำปีการศึกษา 2566 บุกจับสองผู้ค้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ยึดของกลาง 17 ล้านบาท สั่งเด้งตำรวจจราจรก่อปมทุบรีดเงินชาวญี่ปุ่น 500 บาท ธนาคารขึ้นค่าขนส่ง 9% ขู่ทำม็อบรถบรรทุกเข้า เจาะประเด็นข่าวเด็ด สนับสนุนรายการโดยบริษัทห้างขายยาเทพประทานพรจำกัดฟลอร่าแคปซูลฟลอร่าคอฟฟี่แท้กีวีดีแก๊สฟลอร่าคอล่า
เรามีโซลาร์เซลล์ น้ำนี่เตรียมจะเลี้ยงแหนแดง นี่ดงดอกกระเจียว ค่ะ เขาเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกกระเจียวอันนี้บานแล้ว ใบเหลืองเราขอเอาออก นี่นะคะ มาดูอีกต้น เราเตรียมท่อน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวฝนจะมาลดให้
เนี่ยบ่เห็น
พอยอมแนมบ่เห็นทุเรียน ต้นที่เท่าไหร่นี่
มันเหลืออยู่หกต้น บ่ทันได้ไปเข้ามา
เราปลูกทุเรียนในดงกระเจียว